สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช่วยอีกแรง ช่วยอีกแรงสกอยู่บำรุง ควัก 20,000 ทำพื้นกันลื่นสะพาน ไอซ์ รักชนก ยังแชร์ขอบคุณ ช่วยอีกแรงสกนวรัตน์อยู่บำรุง ควักเงินตัวเอง 20,000 บาท ทำพื้นกันลื่นสะพาน หลังไอซ์ รักชนก ลงพื้นที่ไปช่วยแก้ปัญหา ก่อนแชร์โพสต์ขอบคุณ วันที่ 19 พฤษภาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากไอซ์ รักชนกศรีนอก ว่าที่สสพรรคก้าวไกล ลงพื้นที่ตรวจสอบสะพานหลักสามข้างโรงเรียนประชาบำรุง ย่านหนองแขม กทม หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีสภาพเก่าชำรุดทรุดโทรม บางจุดแตกหักเสียหาย และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จนทำให้ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้รับความเดือดร้อน ต่อมาไอซ์ รักชนกได้ไปยื่นหนังสือที่สำนักงานเขตหนองแขม ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย แต่ก็ยังไม่จบ เพราะเมื่อเวลาฝนตกสะพานก็ยังลื่นอยู่ รวมทั้งสภาพที่สูงชัน และทางลงหักศอก อาจจะไปหารือกับผอ.เขต ถึงเรื่องการดำเนินการสร้างสะพานคอนกรีตมาทดแทน ล่าสุดวันนี้ 19 พฤษภาคม สกนวรัตน์อยู่บำรุง ได้นำเจ้าหน้าที่มาทำพื้นกันลื่นให้ โดยระบุข้อความว่า คนทำงานลุยงานจริง ผมใช้เงินเดือนของผม 20,000 บาท มาทำพื้นกันลื่น ที่สะพานข้ามคลองภาษีเจริญ หลังโรงเรียนประชาบำรุง หลังวัดหลักสาม เขตหนองแขม ใกล้เสร็จแล้วครับ ต่อมาไอซ์ รักชนกก็ได้แชร์โพสต์ของสกนวรัตน์พร้อมระบุข้อความว่าไอซ์ขอเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเขตขอบคุณสกนวรัตน์อยู่บำรุงมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ